วัสดีครับผม วันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์เลย ก็ท่านก็เพิ่งมรณภาพไปได้ไม่นานนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีไว้นานแล้ว แล้วก็ ชอบ เขาเรียกนะหลวงพ่อพัฒน์ก็เป็นเหรียญพุทธศิลป์สวยนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมชอบที่สุด ผมมีหลายรุ่นมาก หลวงพ่อพัฒน์มีเต็มตู้เลย แต่เหรียญนี้ครับเป็นเลื่อนสมณศักดิ์สวยมาก ส่วนตัวชอบสวยจริงๆนี่ยังไม่ได้แกะเลย นี่นะครับ เดี๋ยวแกะก่อน ด้านหลังอะไร 111.1 ปึ๊บ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยมาก เหรียญดูมีชีวิตที่ผมชอบตรงนี้ฮะ ชื่อ พระราชมงคลนะฮะ แล้วก็ผิวเหรียญตึงสวยลายกระหนกอะไรดูดีมาก นี่ครับ รันนัมเบอร์ 760 นะครับ นี่เป็นเหรียญที่ สวยมาก ลายเส้นอะไรพลิ้วมาก เดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันครับ ดูครับ ตรงยันวิ่งพลิ้วขึ้นไปเลยนะครับ หูเหรียญ ใบหน้าก็ เหมือนมีชีวิตนะครับ เม็ดตาถุงใต้ตาอะไร ตรงสังคติก็มี เป็นโค้ด นี่ครับ พระราชมงคล วัชราจารย์นะครับ เส้นวิ่ง เล็กๆ ตรงนี้ก็เหมือนคล้ายๆหลงเหรียญเสมา หลวงปู่ทิมเหมือนกัน นี่ฮะ ลายกระหนก สวยมากเลยฮะ ต้องยืมคำพูดพี่ตูนหน่อย พี่ตูนบางบัวทองผม FC แกมากเลย โอ้โห สวยครับพี่น้องครับ สวยครับ นี่เส้นเนี่ย เล็กๆเนี่ย เส้นแตกเล็กๆ กระหนกสวยมาก ขอบตัดนะฮะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ ก็มีขีดแตกออกมา เยอะแยะนะฮะ 760ขีดแตกเยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยมาก เนื้อเกินหน่อยนึง สวยมากนะครับ เหรียญนี้ใครชอบก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ <laughs> ส่วนตัวผมไม่ได้ปล่อยนะครับ เพราะเหรียญนี้ชอบมากจริงๆ ต้องเก็บไว้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ